พูดกับตัวเองเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งสิ่งสำคัญมากๆเลยนะที่มันจะทำให้เราเนี่ยชีวิตพัฒนาขึ้นหรือว่าชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงขึ้นมากเกินเป็น สิบ เท่า หรือว่าสามารถเกินเท่าตัวได้เลยนะ ซึ่งถ้าในต่างประเทศเนี่ยนะคะเขาก็มีการใช้คำเหล่านี้หรือว่าการใช้ที่เขาเรียกกันว่า affirmation นั่นเองนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยนะใช้คำยืนยันนะคะอ่าหรือว่าคำ confirm นั่นเอง confirm นะคะ เพื่อยืนยันว่าตัวฉันเนี่ยมีคุณค่ามากพอเพื่อยืนยันในความมั่นใจนะคะเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจเพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นในตัวเราเองว่าเราเองเนี่ยนะมีคุณค่ามากพอตัวเราเองเนี่ยนะมีมีศักยภาพมากพอที่จะเป็นบุคคลคนนั้น หรือว่าที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคุณไม่ต้องรอนะคะว่าให้ใครเนี่ยนะมายืนยันกับคุณ แต่คนแรกที่คุณเองนะต้องยืนยันก่อนก็คือตัวเราเองค่ะ และครูเองอยากให้ทุกคนนะกลับมาตระหนักถึงคำพูดที่ตอนนี้นะคะเราใช้อะไรใช้คำพูดอะไรกับตัวเองนะลองสังเกตดูดีๆนะคะว่าถ้าวันนี้นะชีวิตเราเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการนะลองเปลี่ยนค่ะ พลังมหัศจรรย์จากคำพูดที่คุณใช้กับตัวเองนะลองเปลี่ยนเป็นคำยืนยันคำ confirm คำที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองว่าฉันเนี่ยมีคุณค่ามากพอฉันคู่ควรนะคะฉันมีศักยภาพมากพอที่จะทำได้ในทุกสิ่งที่ฉันต้องการนะครูมั่นใจว่าวิธีนี้นะคะเป็นวิธีการที่ทรงพลังวิธีหนึ่งนะที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมายืนยัน confirm คุณค่ะ คนแรกที่จะต้อง confirm หรือยืนยันก่อนก็คือคำ confirm ที่มาจากตัวเราเอง จะเป็นคำ confirm ที่ทรงพลังที่สุดค่ะ